สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้าเปลี่ยนล้อแท้ TRD ขอบ 20 นะคะ ชุดนี้เป็นล้อมือสองนะคะ พร้อมยางสวยๆนะคะ อีกคันลูกค้าเปลี่ยนเป็นยางใหม่ป้ายแดงดันลอปนะคะ 255 65 17 นะคะ ขอบคุณลูกค้าที่แวะมาอุดหนุนนะคะ ร้านสัญญาการยางปากทางฮ่องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ 0993544468 แอดไลน์ ID เบอร์นี้ได้เลยจ้า
ยาง29